การแต่งกายของนักศึกษาคณะสิ่งแวดล้อมนะคะ จะใส่เป็นชุดนักศึกษาปกติทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ ส่วนตั้งแต่ชั้นปีหนึ่งขึ้นไปนะคะ จะได้ใส่ชุดกาวเป็นเสื้อสีขาวแขนยาว เพื่อทำแลบในห้องปฏิบัติการ และในชั้นปีที่สองจะมีการออกภาคสนามหรือ field trip เพื่อศึกษาดูงาน โดยสาขา เอ็น เอ็ม จะใส่เสื้อช็อปสีน้ำเงินกรมท่า ทับเสื้อยืดแขนสั้นและกางเกงขายาว และสาขา อี เอส จะใส่เป็นเสื้อช็อปสีเขียวขี้ม้าทับเสื้อยืดและกางเกงขายาว เหมือนกันทั้งผู้ชายและผู้หญิง
น้องๆ ก็อาจจะสงสัยกันนะคะ ว่าเรียนสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยจบไปทำงานอะไร จะบอกว่าได้เยอะแล้วก็หลากหลายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือนักวิจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ นักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม ผู้ควบคุมระบบบำบัดมลพิษนะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะชอบและอยากเข้าคณะสิ่งแวดล้อม แต่ไม่เก่งชีวะ ไม่เก่งเคมี ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยนะคะ เพราะว่าในตอนปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้เรียนวิชาปรับพื้นฐานกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากไว้ค่ะว่า การรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่ของทุกคนไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง คนที่ไม่ได้เรียนสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็สามารถทำหน้าที่รักษาสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ เพราะถ้าอยากให้มีทรัพยากรใช้ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เราก็ต้องมีการจัดการที่เหมาะสมและถูกต้องค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบที่จะตามมา หรือให้เกิดผลกระทบได้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ อย่างน้อยนะคะ เรียนจบสิ่งแวดล้อมมา ก็จะมีความตระหนักต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ